สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ Nissan Note นะครับ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้จอ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ SPEC เจ็ดแปดหกสอง สอง CPU แปด Core RAM สี่ หกสี่ นะครับ Android สิบ นะฮะ จอเป็น คิว แอล อี ดี นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานได้เสียงสมบูรณ์นะครับ บริษัทหาไม่จำกัด ตอบสนองไวมากๆครับรุ่นนี้ ตอบสนองไวมากๆนะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ ตอบสนองไวนะครับ แรมสี่หกสี่นะครับ ในรุ่นนี้มีแรมสี่ แรมหกนะครับ Google Maps สั่งเสียงสมบูรณ์นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้ ระบบเสียง DSP Built-in นะครับ มาครบถ้วนเลยนะฮะ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะฮะรุ่นนี้ Equalizer DSP นะครับ จุกได้นะฮะ Netflix ลงได้นะครับ มี CarPlay ในตัว Wi-Fi ห้าจี ใส่ซิมได้นะฮะ สี่จี ซิมการ์ดนะครับ สิบ นิ้วนะครับ จอกระจกกันรอยนะครับ Nissan Note นะฮะ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า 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 สี่ แปด เก้า ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ